สวัสดีผู้รักการผจญภัยในท้องทะเลทุกท่านครับ วันนี้ผมมาทำ Rare Quest ด้านการต่อสู้นะครับ ที่เมืองเอเธน ไปที่ตลาดครับ ขึ้น quest เลย กุ้งระหว่างวาฬ <laughs> อะไรเนี่ย วาฬกินกุ้ง กินพวกเคยพวกตัวเล็กๆครับ เป็นอาหารวาฬใหญ่ เจ้าของตลาดว่าใช่ นี่เป็นความจริงที่ฉัน เรียก quest นี้ขึ้นมา ฉัน ก็รู้สึก อยากจะให้มีใครมาช่วยนะ จริงๆเลย คุณมีความคิดอะไรที่จะ ทำให้พวกพ่อค้าเอเธนมันกลัวบ้าง <laughs> อะไรเหรอ ฉันประหลาดใจว่าทำไม หลายสิบคนนี้ต้องเป็นอย่างนี้ต้องการ ฉันเข้าใจว่าทำไมพวกเขามาที่ระหว่างเมือง วาเลนเชียและออตโตมัน วาเลนเชียน่าจะเป็นพวกอิตาลีนะ แล้วก็ทางออตโตมันก็ตุรกี มีความต้องการ ที่จะได้ผลกำไรในวันนี้ แล้วด้วยเหตุผลนั้นแหละ พวกเขาก็กำลังมองพวกเราระหว่างที่เราทำธุรกิจ ซึ่งแม้ว่าพวกเราจะ ทำส่งสินค้ามาให้ แต่เป็นความคิดเมื่อไหร่ที่เรา มีความคิด เราก็เลยพวกเราก็เลย สร้าง quest ขึ้นมา ขอ quest ขึ้นมา ซึ่งมันจะเป็นข้อ ตกลงระหว่างพวกเรา เดี๋ยวให้พวกเรา อยู่ในช่วงเวลาอย่างนี้ได้โปรด สั่งสอน เขาทั้งสอง ว่าอย่ามา จิจะอะไรกับพวกเรา <laughs> อะไรเนี่ย
Welcome to the market.
พ่อค้าสู้กันเหรอ ขอดู quest เอาไปสู้กับ กองเรือออตโตมันหนึ่งครั้งนะครับ โอเค สงสัย มีผลประโยชน์ขัดแย้งกันนะ เรามุ่งหน้าไปหา กองเรือตุรกีนะครับ ออตโตมัน บางภารกิจ ให้โจมตีเรือ ออตโตมันพ่อค้า หนึ่งลำหนึ่งกองเรือ ไปถึงไหนเนี่ย <laughs> วิ่งไปเลย เขามีเป้าหมายมั้ง โอเคเห็นหมายหมุดสีเขียวแล้วครับข้างหน้าแล้ว เจอแล้วโอ้ 8,000 เสร็จแล้ว
Burn in the fires of hell!
You better get out of our way!
แต่ quest อย่างนี้ไม่มีให้ Proof of Combat นะครับที่เป็นเหรียญแดง ใครมาที่นั่นน่ะปกป้องสินค้าเราไว้ ดีเลยเราพบพวกเขาแล้ว จัดการ <laughs> สองลำเองเหรอเนี่ย
Let's do this.
โอ้มันเป็นเรื่องที่ ติงต้องเหลือเกินที่มา ขัดขวางธุรกิจของเรา ไปคุยกันด้วยเหรอเนี่ย <coughs> ว่าไงคาเทริน่าจะว่าไง จะเอา ทอง สำหรับพ่อค้าสำหรับพ่อค้าดูสิ อะไรนะ พ่อค้า จากเมืองเอเธนส่งคุณมาแล้ว <laughs> ฉันก็ยังคงไม่ยอมแพ้สำหรับเส้นทางการค้าขายตรงนี้นะ ฉันได้ซ่อน บอดี้การ์ด สำหรับสถานการณ์แบบนี้ด้วยอะไรเนี่ยมีใครมาป้องกันให้ด้วยเหรอ เราจะจัดการเจ้า โดยควบคุมเส้นทางการค้าขายนี่ อย่ามาขวางทางของพวกเรา แสดงว่า เมืองพ่อค้าเมืองเอเธนนี้ อยู่ไม่ได้เพราะพวกพ่อค้าตุรกีมา ทับเส้นทางค้าขาย เติมเรือขึ้นมาก่อน
I feel confident all of a sudden.
This play is going to be a way. This sword is real.
จมเลย เติมเรือขึ้นมา
Looks like I got lucky.
An interesting reaction.
Fire the cannon!
อ๋อยิงปืนใหญ่ใส่ด้วยโอ้โห กี้ไปชนก้อนน้ำแข็งเรือลำหนึ่งก็เลยบาดเจ็บนะ
Try dodging this!
อ้าวยิง ปืนใหญ่เสร็จ
Is that all you've got?
พอเราสู้กับโจรสลัดเสร็จแล้ว ก็มีบทสนทนาพูดกันนะครับ คาทาลีน่าบอกว่า นั่นคงจะเพียงพอแล้วที่ได้ตักเตือน พวกออตโตมัน ต่อไปก็จะเป็น พวก วาเลนเซีย เราคงต้องตามหา เราจะต้องเตรียม สำหรับการต่อสู้ สู้กับพ่อค้าเมืองเวนิส <laughs> พ่อค้าเวนิสอิตาลี หนึ่งครั้ง หลังจากสู้กับ พ่อค้าออตโตมันแล้วเราก็มาสู้กับพ่อค้าเวนิส ลงมาตามใต้เมืองเอเธนลงมา จะไปทางเมืองเวนิสนะครับ ก็จะหมายหมุดสีเขียวอยู่ไม่ไกล ถึงฉากเจอกันสู้กันเดี๋ยว ก็รับชมกันต่อนะครับ
Forward!
เจอเป้าหมายแล้วครับ พ่อค้าเวนิสเหยื่อของเรา <laughs> ดีเลยได้เห็นพ่อค้าวาเลนเซียอยู่ทางนั้นแล้ว เรา ก็คงจะได้ ให้ ตัวอย่างที่ดี ไม่พลาดสำหรับเรา
Burn in the fires of hell!
เสร็จเลยพ่อค้าเอ้ย
You better get out of our way!
ถือกล่องอะไรเนี่ย เข้าฉากสู้กันแล้วครับ นั่นคือ สินค้าที่เราค้าขายทำไมเจ้าถึงทำอย่างนี้ <laughs> คาทาลีน่าบอกว่าฉันเดาว่ามันคงเป็นเรื่องง่ายอย่างแรกเลยทุกคนเตรียมตัวสำหรับต่อสู้ <laughs> เลเวล1เองคู่ต่อสู้เราเป็นพ่อค้า เรือ2ลำ มา เสร็จเลย <laughs> ถือกล่องอย่างเดียวจะไปสู้อะไรได้
Time to show off my skill.
โอ้ สินค้าของพวกเราต้อง ล่มสลายแล้ว แต่มันเกิดเรื่องอะไรรุนแรงเช่นนี้เนี่ย เอาเพื่อเงินหรือว่าเพื่อพ่อค้าเพื่อพ่อค้าเอารับ quest พ่อค้า เป็น quest ของ เมืองเอเธนเหรอ นั่นไม่ทำให้ฉันเกี่ยวข้องเลยนะเนี่ย คุณไม่มีเบาะแสอย่างอื่นเลยเหรอที่ จะมีเงินทองสำหรับเส้นทางค้าขาย นี้ให้พวกเรา ฉันไม่สามารถ ปล่อยให้ ยอมแพ้ได้ ฉันก็จะไม่ ยอมให้คุณเดินในเส้นทางนี้ ค้าขายนี้ครับ ถ้า เจ้ายังรบกวนธุรกิจของฉัน <laughs> เอาไงต่อเนี่ย ตายแน่นอนเลยตุย
Let's see if you dodge this.
โอ้ทีเดียวจมเลย
I feel confident all of a sudden.
<laughs> This play is going to be a heat. Wait, is this a real sword?
ทีเดียว ฟันทีเดียวจม
Is that all you've got?
จบการต่อสู้ก็คุยกันนะครับ แล้วก็จัดการพวก พ่อค้าเวนิสเรียบร้อยแล้ว พวกเขาคงไม่สามารถแสดงตัวได้ขนาดนึงแล้ว เรามุ่งหน้ากลับไปรายงานพ่อค้า ที่เป็นเจ้าของ quest ของเรา เราไป ตลาดที่เมืองเอเธนครับ มาถึงเมืองเอเธนแล้วครับ ไปหาพ่อค้าที่ตลาด พ่อค้าว่าไง ฉันรู้ว่ามันเป็นสิ่งที่ดีที่สุดที่จะถามใครบางคนที่จะทำให้มันดีขึ้น พ่อค้าบอกว่า ฉันก็ไม่ได้เป็นนักต่อสู้อะไรหรอกนะแต่ ฉันก็ มีหลายสายตาที่แหลมคมสำหรับเห็น ทาเลนต์ <laughs> เห็นความสามารถ <laughs> อย่างไรก็ตามทำได้ดีมากเลย ฉันได้ถามโยน ที่ Union Master ที่จะให้รางวัลคุณเลย ถ้ามีอะไรเกิดขึ้นภายภาคหน้า ฉันจะให้คุณรู้จะมี quest ต่อไปเลย <laughs> โอ้ได้ละ ดูสิรางวัลเป็นอะไร quest ระดับต่ำมากนะเจอกับเลเวล 1เลเวลขึ้นเลย
Smooth sailing.
ได้6 ล้าน
Welcome to the market.